หวัดดีจ้า พี่น้องยายทองเด้อจ้า เตรียมตัวแล้วแล้ว สิไปวัดคือเก่าจ้า ไปจังหันคือเก่า ฝนตกแฮงแฮง กบเขียดจะมันสิหนูทางแล่น หนูทางลุยน้ำ ไข่ตื่มล่ะคือ เอ้า มื้อนี้คือบ่ได้ยินเสียงกบ มื้อวานได้ยินเสียงกบ จวดจวดอยู่ มื้อนี้แฮงน้ำสิไหลกว่าเก่า มันคือบ่ฮ้องว่ะ ตื่นแต่ตี 3 <laughs> ก็เพื่อว่ามันช้าเนาะ ผู้เฒ่าก็ช้าแล้ว นั่นอันนี้ซะสิแล้ว บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแล้วจ้าพี่น้อง จักอีหยังต่อหยังแหน่ล่ะ มาลุกคุกคน ไปวัดก่อนจ้า
พี่น้อง มื้อนี้ฝนตกเด้ ตกแต่อยู่บ้าน แต่อยู่เฮือนพี้ล่ะ ความเบิ่งก็สิมันตกอยู่เบิดคืน แต่ว่าบ่ฮู้ว่า ไปนำทางก็ตกเด้นี่ ฝนตกเด้จ้า ฝนตกพี่น้อง ซุ่มเย็นปานหยัง เบิ่งแน่เด้อ คือมันสิตกค่ำพระอันเพิ่นบิณฑบาตอยู่บ่จัก พุ้นน่ะเด้อ เดี๋ยวตก ทางเพิ่นนั่น ว่าตกแฮงอยู่เด้พี่น้อง ทางบ้านก็ตกแฮงอยู่ ถ้าไปเบิ่งอยู่ในวัดเนาะจ้ะเนาะ สิตกแฮงส่ำใดบ่
มาฮอดละจ้า <laughs> มาฮอดวัดแล้ว มันฝนตกแฮงหลายอยู่วัดเพิ่น น้ำเห็นว่า โอ้ย เป็นแก่งเป็นแก่งเลย หมู่เพิ่นขึ้นศาลาแล้วจ้า เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิกลับเข้าไป ยายก็นั่งดน นั่งดนบ่ได้ กะว่าให้เพิ่นสิแล้วๆ ไปพุ้นล่ะ จั่งสิขึ้นไปรับพรโลด <laughs> ไว้ดีติ ยายขี้โกงหมู่ติ หมู่เพิ่นเอาอันสำรับกับข้าวขึ้นไป ยายก็ซ่าๆ ซะก่อน ลงอยู่นี่ซะก่อน <laughs> จักหน่อยจั่งสิขึ้นไปจ้า อันนั่งเหยียดขาจักคราวก่อน <laughs> มาละจ้า มาแต่วัดแล้ว ได้ข้าวไปเทให้แมว ว่าสิไปจอบเบิ่งว่ามันสิถ่ายรูปได้บ่ มันสิให้ถ่ายได้บ่ อยากให้พี่น้องเห็นอยู่เด้ มีแต่โตงามๆ บัดเทื่อมีผู้อยากได้หั้นนะจ้าพี่น้อง เพราะว่ายายบ่ไหวดอก คือมันหลายโพด ก็คือเว้าให้ฟังนั่นล่ะ หาหนีไปหนีมาก็เป็นภาระ มันเป็นภาระ โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเด้อ ยายสิไปจอบถ่ายลองเบิ่ง
พี่น้องละ มันบ่แม่นแมวน้อยแล้วเด้บาดนี้ มันเป็นสาวแล้ว อายุแมวเนาะ อายุแมวนี่ มันบ่ดนเด้ มันก็ใหญ่แม่นบ่ สามสี่โต พี่อยู่กองไม้กองอันนี้ยายพี่อีก เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ไสล่ะ เบิ่งเด้อ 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 เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง สิเห็นบ่ โอ้ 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 พี่น้อง มันโตสีเทา โตสีเทาสามสี่โตพุ้นเด้ โตสีเหลืองอีก นี่นั่นแหละ นั่น เฮ็ดจั่งใดจั่งสิจับได้ โอ้ย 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 พี่น้องแหละ พี่น้องแหละ เบิ่งดูล่ะเนี่ย นี่ตัวหนึ่ง สินับให้เบิ่ง อยู่นี่สอง เป็นสามแล้ว เป็นสี่ตัวนี้ นี่นอนนอนอยู่นี่ นี่เป็นสี่ แล้วก็เป็นห้าตัวนี้ นี่เห็นบ่นี่ นี่ห้าตัวแล้ว มันเป็นสาวส่ำน้อย เป็นบ่าวส่ำน้อยแล้ว พี่น้อง ห้าตัว จักหน่อยนี่ก็ออกมาอีก อ้าว ยายสิเฮ็ดจั่งใดวะซั่น โอ้ย ไปย่างนำแมว มันก็คงเมื่อยเนาะ นั่งจักบาทก่อนซะนะ โอ้ย ไปวัดมาแล้วก็บ่ได้บุญดอกพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วก็ มันมีปัญหาแก้บ่ตกอยู่นี่ จักเฮ็ดแนวใด จักแมวผู้ใด ที่แรกน่ะ จักแมวผู้ใดมาอยู่ มันมาออกลูกใส่อันห้องเก็บของ บาดนี้มันก็เข้าบ้านแหม มันเข้าบ้าน มันไปขึ้นไปซอก มันไปอยู่ในรถก็ยังเข้าขึ้นไปอยู่ใต้ท้องรถนั่นพี่น้อง พากันเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถนะ เอ้า มีลางมื้อนั่นไปฮอดกลางทางแล้ว จั่งเห็นโตนออกจั่งซี้ก็มี อันงวดก่อนเด้ บาดนี้นั่น มันขึ้นไปนอนอยู่ในใต้ท้องรถ คันสิไปสิมาก็ได้ไล่แมวออกซะก่อน เพราะย้านมันไปเหยียบคอเหยียบคางมัน ย้านมันตาย ยังคิดเป็นนำมันอยู่ จักสิเฮ็ดแนวใด มันเป็นภาระ รถเป็นภาระนั่นล่ะ จักสิว่าจั่งใดดี เนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ไปมาแล้วก็บ่ได้บุญดอก คือมื้อนี้มาจ่มให้แมว <laughs> ขอบุญขอบคุณเด้อ สำหรับอันผู้เพิ่นติดตาม ผู้เพิ่นกดให้กำลังใจเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ เห็นซุมื้อซุมื้อ โอ้ย ยายอยากมีอันสาระน่ารู้ อยากมีอันดีๆ สู่พี่น้องเบิ่งเด้ คือบ่กะละแท้น้อยายนี่น้อ ก็ส่ำยายนี่ล่ะ หนังสือก็บ่ได้ พอกะละกะซ่าเนาะพี่น้องเนาะ เขียนเป็นแต่ชื่อเจ้าของ เอาจั่งซั้นล่ะจ้า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ โชคดีสวัสดีจ้า